Hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมก็จะพาทุกคนนะฮะไปหาเหรียญ Rellcoin กันนะครับ คือเหรียญ Rellcoin ได้มาจากไหนก็คือว่าเหรียญ Rellcoin นะครับหาได้จากการลง arena เช่น Arena X คือมันก็คือการ พี วี พี นั่นแหละฮะทุกคน ก็ใครที่เป็นสาย พี วี พี ก็น่าจะว้าวกับอัปเดตนี้นะฮะ ก็นี่ละกันผมจะขอลงเป็นโหมด Arena แล้วกันนะฮะ Arena เฉยๆนี่แหละฮะทุกคน คือว่าโหมดนี้นะครับ มันก็จะเป็นโหมดที่แบบประมาณว่าให้เราเอาเงินนะครับไปปลดล็อกบัตรลายเพื่อเล่นนะฮะ เออ เราไม่ต้องไปสุ่มนะครับ เราสามารถเอาเงินไปปลดล็อกบัตรลายได้นะครับ คือบัตรลายพวกเนี้ยมันก็จะตามนี้เลยนะฮะทุกคน เท่าที่ผมดูนะครับ มันก็ มีไม่กี่อันนะฮะทุกคน มันมีก็หนึ่งอ่า มีสามแถว ก็นี่แหละฮะทุกคน มันจะให้เอาไอ้พวกนี้แหละครับ ให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ลงไป พี วี พี นะฮะ เออ มันก็ง่ายดีนะทุกคน ไม่ต้องไปนั่งจัด combo ไปไปตบกับคนอื่นนะ แต่ถ้าใครที่เป็นสาย พี วี พี นะครับ ก็ผมแนะนำนะครับ ให้เล่น Arena X ดีกว่านะ เพราะว่า Arena X นะครับ มันจะเป็นการแบบจัด combo ของเราเลยไง แต่ว่าอันเนี้ยเกมเขาจัด combo มาให้แล้วนะฮะ เราไม่สามารถเลือกอะไรได้นะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ทุกคนดูสักเกมหนึ่งแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ทีมแดงก็ เฮ้ย ทีมแดงก็โอเคอยู่ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเล่นให้ทุกคนดูนะครับว่า อ่า ตกตาหนึ่งแล้วอ่ะ มันจะได้สัก อ่า กี่ Rellcoin นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะแบบว่าเป็นคลิปแบบเรียวๆเลยนะฮะทุกคน เออ ผมก็จะแบบพูดแบบสดๆเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ <laughs> ฟังกันไปเพลินๆนะครับ เออ คือผมแนะนำนะครับ ให้ ให้แบบว่าให้ลง arena แบบผมดีกว่านะ เพราะว่ามันแบบมันเล่นง่ายอ่ะทุกคนดูดิ เห็นปะมาแล้วมันก็เหมาะกับคนที่สเปคไม่ได้แรงด้วยนะครับ นี่ คือแบบ อืม มันเล่นง่ายอ่ะ อย่างที่ผมบอกกันแหละ คือผมไม่อยากไปเล่น Arena X เพราะว่า มันวุ่นวายอ่ะทุกคน เออ เนี่ย อันนี้มันเล่นง่ายดีนะครับ อ่า ผมก็เลยแนะนำอยากให้เล่นนะ ใช่ นี่เลย ก็ ผมจะเล่นเป็นในเรื่องของคิซาเมะนะฮะ อ่า ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทดลองให้แล้วกันนะครับ ว่าจากที่ผมเล่นมาอะไรมันโอเคที่สุดนะฮะ ตอนนี้นะครับ ทีมผมก็นำอยู่นะ แต่ว่า damage ผมเป็นรองนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเข้ามานะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าผมจะสามารถทำ damage เป็นลำดับต้นๆได้หรือเปล่านะครับ อยู่ในหมู่อย่างนี้ชอบเลยครับ อ่า skill ผมนี่ มีประโยชน์เลย อือ นี่อย่ายัดเข้าไป ยัดเข้าไปครับ ผมบอกแล้วนะว่า เอ่อ มาเฟียผมไม่กลัวนะครับ แต่ผมกลัวมาเยอะอย่างเดียว <laughs> ใช่ ผมกลัวมาเยอะอย่างเดียวเลย มาเฟียไม่กลัวเลยครับ ไอ้หลามนี่ไอ้หลามกินหัวกระบาลมัน ไอ้หลามของผมมันมันก็โหดนะทุกคนเออคือทุกคนเราต้องลองเล่นอะว่าอะไรมันเข้ามือเรานะฮะมันไม่เชิงว่าอันนี้โหดอันนี้กากนะครับมันอยู่ที่ว่าอันไหนมันเข้ามือเราเราก็จะเล่นอันนั้นโหดนะฮะอ่า เอาจริงคิซาเมะก็ไม่ค่อยเข้ามือหรอกแต่แบบเออมันก็มันก็เล่นง่ายที่สุดแล้วมั้งคือเท่าที่ผมลองมานะคือมันก็ยังไม่ทั้งหมดหรอกแต่ว่ามันก็เล่นง่ายดีอะเออผมก็เลยชอบนะ มายี่ มันมีไอ้นี่ด้วยนะดาบหนังฉลามอะแต่ว่าตอนเนี้ยเกมเขาก็ได้อัปเดตจนแบบมันไม่น่าเล่นแล้วนะ <laughs> คือเมื่อก่อนมันเป็น item ที่แบบมัน โอ พี เกินอะมันเกินจนแบบว่าเขาเขา nerf จนเล่นไม่ได้เลยนะ <laughs> คือ nerf ทีก็ nerf จนเล่นไม่ได้เลยครับอุ้ยทุกคนคือพูดแป๊บเดียวเห็นสังเกต damage ผมหรือเปล่าอ้าวผม damage ผมขึ้นไปที่หนึ่งแล้วนะครับโอ้โหนี่โมแป๊บเดียวเองเนี่ย โมแป๊บเดียวเอง damage ขึ้นที่หนึ่งเสย ยัดเข้าไปครับ เราเราไม่ต้องแบบว่า <laughs> ไม่ต้องลูกผู้ชายนะครับเพราะว่า คือโหมดนี้คือมีอะไรก็ยัดเข้าไปให้หมดเลยนะเพราะ skill มันก็มีอยู่แค่ทั้งหมดไม่กี่ skill อยู่แล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ หรือบางทีเราอาจจะเล่นเป็นฮีดันดีไหมเพราะว่าเมื่อกี้เห็นปะเลือดมันเด้งรัวๆเลยนะครับฮีดันอะเออ <laughs> คือแบบใครจังหวะที่ทุกคนลุม skill ใส่มันอะมันจะแบบเคาน์เตอร์ได้นะเฮ้ยน่าสนใจว่ะเฮ้ยน่าลองเหมือนกันนะทุกคนน่าลองปะ เออเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันนะครับว่าอันไหนมันดีหรือไม่ดีเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำให้ทุกคนเล่นแล้วกันนะครับอ่าก็ตามนั้นเลย อันนี้คือถ้าผมเงียบบ้างอะไรบ้างก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับคือมันตึงนะทุกคนเออมันก็ตึงเป็นธรรมดานะฮะอ่าก็ ไอหลาม ไปกินกระบาลมันโอ้โหโดน cancel skill เสย เฮ้ยแต่ damage ผมก็เอาเรื่องนะมันก็ขึ้นที่หนึ่งอยู่นะทุกคนเออ เออมันก็ได้อยู่แหละ ก็พอได้พอได้พอได้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกระดาษก็โหดเหมือนกันเนี่ยไม่ไงล่ะกระดาษโหดเหรอ ไอหลามกินมันนี่ไอหลามของข้ากระดาษเหรอ เอ้าผมตายตั้งแต่เมื่อไหร่วะทุกคนเฮ้ยผมโดนอะไรตายอ่ะเอ้าเฉยเลย <laughs> เฉยเลยนี่ อะไรวะหน้า อ่าก็เดี๋ยวผมลองเล่นอันอื่นให้ดูบ้างแล้วกันนะครับ เออผมจะลองเล่นเป็นฮีดันดูนะเมื่อกี้ผมเห็นเขาเล่นอ่ะมันมันโหดดีอ่ะเออทุกคนเออเดี๋ยวผมลองเล่นบ้างดีกว่านะนี่เลือกเป็นฮีดันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็กด enter ไปเลย นี่มาแล้วอันนี้ก็คือฮีดันตาแรกของผมเลยนะครับเพิ่งปลดล็อกมาเมื่อกี้เลยนะทุกคนเออเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะ อ่าเป็นยังไงครับเออเฮ้ยได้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 เฮ้ยทุกคนได้อยู่ครับเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เออมันเอาไว้แบบ คือยังไงอ่ะมันจะโหดตอนมันอยู่กลางวงล้อมอ่ะเออทุกคนใช่ นี่แล้วก็ในโหมดนี้นะครับของมันก็จะสุ่มมาให้เราหมดแล้วนะเราไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้เลยนะครับอ่าเขาให้อะไรมาเราก็ต้องเล่นอย่างนั้น <laughs> ตามนั้นนะครับทุกคนเออก็ นี่เลย คือผมว่าฮิดันมันก็โหดดีนะทุกคนดูดิ ใส่ skill มา อ่า skill แรกนะครับเอาไว้เคาน์เตอร์ แล้วดาบมันดึงไกลด้วย <laughs> โคตรดิบอ่ะ อ๋อจะกะหมดก็ว่าอยู่ เฮ้ย damage ก็ไหลอยู่นะทุกคน แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะเออ นี่อ่ะกลางอาณาเขตไปดิ เออ จับล็อกดิ ยังไงอ่ะ โดนดิ โดนดิครับ มาดิครับ เข้ามาในวง เข้ามาในวง เข้ามาในวงพี่เลย ไอ้หนู ไม่ซัดเข้าไป อุ๊ย อันนี้ เอฟ ซี ของผมเองหรือเปล่าครับทุกคน เหมือนจะเป็น เอฟ ซี ของผมนะ เอาจริงๆ เออ ยังไงครับ อุ้ยอุ้ยทำไมเขาลุมผมคนเดียวเลยวะ ทำไม <laughs> เขาลุมผมคนเดียวเลยทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 ปึ๊บ อิตาจิ ล็อกให้แล้ว อิตาจิ เอาดิ ตบดิ ล็อกไปแล้ว ล็อกไปแล้ว อิตาจิ ตบเลย เออ เออ เข้ามาในวง เข้ามาในวง อุ้ยอุ้ยจังหวะ อุ้ย แตกแล้ว แตกแล้วว่ะ ไม่ได้เรื่องอะครับ คือมัน มันก็โหดแหละฮิดันนะ แต่ว่าเรา เราต้องเล่นเป็นจังหวะจริงๆนะ เดี๋ยวผมลองเล่นอีกทีแล้วกัน ดูดีว่าตานี้จะดีขึ้นไหมนะฮะ อ่า ทุกคนฮะ ตอนนี้นะครับ เราก็ได้เล่นเป็นฮิดันกันอีกหนึ่งรอบนะ อ่า เดี๋ยวผมจะเข้าไปกลางดงนะครับ แล้วกดเคาน์เตอร์ดู นี่ทุกคนดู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  โอ้โห เลือดเด้งนะฮะ โอ้โห เฟี้ยวอ่ะ โคตรเฟี้ยวเลย ฮิดันเฟี้ยวอยู่อะเนี่ย นี่ เอฟ ซี ของผม <laughs> ไล่ตบ เอฟ ซี ครับ อี พี นี้ เออ เออ ยังไงครับ มันเล่นง่ายดีนะ มันไม่วุ่นวาย เออ ทุกคนก็เล่นตามผมกันได้นะครับ นี่มันก็ชิวๆนะ เล่นแบบไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมาย คือถ้าเป็นโหมดอื่นอ่ะ มันก็จะแบบ ถ้าเป็น conquest นะครับ เออ ระยะทางอ่ะ มันจะไกลด้วย แล้วก็มันเสียเวลาด้วย ระยะแบบ คือเล่นครั้งหนึ่งมันก็นานมากเลยนะ แต่ว่าเล่นอันเนี้ยมันแป๊บเดียวจริงๆนะครับทุกคน เนี่ยดูดิ โมแป๊บเดียวจบแล้วนะฮะ <laughs> คือตอนเนี้ยผมมีประมาณเริ่มต้นก็ประมาณห้าร้อยกว่าๆนะ เดี๋ยวดูนะครับว่าจบออกไปเราจะได้สักเท่าไหร่นะครับ โอ้ทุกคนจากห้าร้อยกว่าๆนะครับ ตอนนี้มีหกร้อยยี่สิบเก้าแล้วนะครับ อ่า ก็นี่ก็คือวิธีการฟาร์ม Rellcoin ของผมนะฮะ ใครที่มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับโอเคฮะทุกคนวิธีฟาร์ม Rellcoin ของผมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังจะหาเหรียญ Rellcoin กันทุกคนเลยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ